พอดแคสต์ The Last Chance เพราะโอกาสอาจมีเพียงครั้งเดียว สวัสดีครับ วันนี้พบกับผม เฟิร์ส อานนท์ครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงหัวข้อ คริปโตเคอเรนซี ของจริงหรือแค่กระแส ทุกท่านที่ฟังอยู่อาจจะเคยได้ยินหรือได้เข้าวงการคริปโตเคอเรนซีมาก่อน ตัวผมเองนั้นก็ได้มีโอกาสเข้าไปลงทุนในวงการนี้อยู่บ้าง ตอนช่วงที่ข่าวว่า บิตคอยน์ ทำราคาสูงถึง หกหมื่นแปดพัน ดอลลาร์ หรือประมาณ สองล้านสองแสน บาท แน่นอนครับว่านั่นน่ะคือดอย แล้วก็ยังมี Ethereum ซึ่งเป็นสกุลเงินดิจิทัลที่ใหญ่เป็นอันดับสอง โดยขึ้นไปอยู่สูงสุดที่ สี่พันแปดร้อยห้าสิบเจ็ด ดอลลาร์ หรือประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยสิบห้า บาท จนล่าสุดปัจจุบันกระแสคริปโตเคอเรนซีเริ่มลดลงจากปัจจัยต่างๆ จนตอนนี้ราคาของ บิตคอยน์ เริ่มร่วงลงมาที่ สองหมื่นเก้าพันห้าร้อยสิบสาม ดอลลาร์ หรือประมาณ หนึ่งล้านบาท ในเวลาอันสั้น จึงก่อให้เกิดคำถามของเราในวันนี้ว่าจริงๆแล้วคริปโตเคอเรนซีเป็นของจริงหรือแค่กระแส ผมจะมาอธิบายความหมายให้ฟังเผื่อใครยังไม่รู้ครับ คริปโตเคอเรนซีหรือสกุลเงินดิจิทัล คือสินทรัพย์ดิจิทัลประเภทหนึ่งที่มีการรักษาความปลอดภัยด้วยการเข้ารหัส ซึ่งถูกออกแบบมาเพื่อใช้เป็นสื่อกลางในการแลกเปลี่ยนเช่นเดียวกับสกุลเงินทั่วไป เพียงแต่ไม่สามารถที่จะจับต้องได้นั่นเอง มาดูมูลค่าของคริปโตเคอเรนซีกัน หลายคนคงสงสัยว่ามูลค่าของคริปโตเคอเรนซีนั้นเกิดจากอะไร เพราะถ้าเทียบกับหุ้นนั้นมีหลายปัจจัยมากที่กำหนดราคาหุ้นทั้งพื้นฐานหุ้นงบการเงินผลประกอบการของบริษัท แต่หากเป็นคริปโตเคอเรนซีนั้นคงไม่มีข้อมูลเหล่านั้นให้เราดู แล้วแบบนี้เราจะรู้ได้อย่างไรว่าราคาของคริปโตถูกกำหนดด้วยปัจจัยอะไรบ้าง เป็นที่ทราบกันว่าสกุลเงินดิจิทัลนั้นไม่ได้ออกแบบโดยธนาคารกลางและไม่ได้รับการสนับสนุนจากรัฐบาล ดังนั้นปัจจัยเช่นนโยบายการเงินอัตราเงินเฟ้อและการเติบโตทางเศรษฐกิจจึงไม่ส่งผลกระทบต่อมูลค่าของคริปโตเคอเรนซีอย่างมาก สำหรับมูลค่าของคริปโตเคอเรนซีนั้นจะแปรผันตาม demand supply ของตลาด หลักการก็คล้ายๆกับทองคำ ยิ่งเหรียญนั้นมี demand หรือความต้องการมากเพียงใด ราคาของเหรียญนั้นก็จะดีดตัวสูงขึ้น และยิ่งเป็นเหรียญที่มี supply ที่จำกัดอย่าง บิตคอยน์ ที่มีจำนวน supply จำกัดเพียง ยี่สิบเอ็ด ล้านเหรียญ ก็จะยิ่งดันมูลค่าของเหรียญให้สูงยิ่งขึ้นนั่นเองครับ แต่ถึงอย่างไรก็มองว่าคริปโตยังมีความผันผวนที่ไม่แน่นอนที่ไม่เกี่ยวกับปัจจัยพื้นฐานของตัวคริปโตเอง ใครที่คิดจะกระโดดเข้าไปในตลาดก็ควรที่จะศึกษาให้ดี ไม่อย่างนั้นอาจจะเหมือนตอนที่คริปโตขึ้นไปถึง หกหมื่นแปดพัน ดอลลาร์ต่อบิตคอยน์ แล้วผู้คนก็เข้าไปซื้อกันรวมถึงผมด้วย สุดท้ายราคาก็ปรับตัวลง เราจึงได้เห็นเพื่อนๆในโลกโซเชียลโพสต์กันว่าติดดอยกันเต็มไปหมด แต่หากมองหาการลงทุนที่ไม่มีความซับซ้อนมากนัก ทองคำก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับคนที่อยากเริ่มที่จะลงทุน เพราะทองคำสามารถซื้อขายได้ตลอดเวลา แถมยังซื้อง่ายคล้ายๆคริปโต แต่ทองคำมีกลไกตลาดชัดเจน มีเหตุผลของการขึ้นลงของราคา แถมทองคำยังมีการเติบโตขึ้นในทุกๆปี ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าคุณจะชอบลงทุนแบบไหน แต่เมื่อมีโอกาสในการลงทุนก็ควรรีบคว้าเอาไว้ เพราะโอกาสอาจมีเพียงครั้งเดียว ขอบคุณครับ